สวัสดีค่ะ มาพบกับเนมจินตนาจงเทพนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เนมอยู่ที่หาดหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เนมพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หัวหินค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ คือเนมจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ แถมน้ำทะเลก็สะอาดด้วยนะคะ ทุกคน น่าลงเล่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูดวงอาทิตย์สิคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแสงสีทองสวยงามมากๆเลยค่ะ เนมจะบอกว่าเนมเป็นคนที่ชอบดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ตกมากๆเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเป็นเช่นเดียวกันกับเนมใช่ไหมคะ ที่ชอบดูพระอาทิตย์ขึ้น ชอบดูพระอาทิตย์ตกดิน มันฟินบอกไม่ถูกเลยค่ะ รู้แค่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเลยค่ะ มาเที่ยวหัวหินทั้งที เรามาทำความรู้จักกับหาดหัวหินกันดีกว่าค่ะ หาดหัวหินอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวเมืองค่ะ มีทางลงหาดอยู่ที่ถนนดำเนินเกษม สองข้างทางลงหาดก็จะมีโรงแรมแล้วก็ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก และก็หาดหัวหินเขาจะมีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะทุกคน เนมจะบอกว่าทรายที่หาดเขามีความขาวละเอียดเหมาะสำหรับการเล่นน้ำทะเลมากๆเลยค่ะ ตรงจุดนี้เนมว่ามันสวยดีค่ะ เนมก็เลยมายืนถ่ายรูปถ่ายคลิปมาฝากทุกคนค่ะ นี่ค่ะเห็นดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย เนมจะบอกว่าชายหาดหัวหินเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแถวหน้าของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งทุกวันหยุดสุดสัปดาห์บริเวณชายหาดที่ทอดตัวยาวถึง ห้า กิโลเมตรนั้น ก็แน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเก็บเกี่ยวความสุขริมชายทะเลค่ะ แต่โชคดีอย่างนะคะ เนมมาเป็นวันปกติค่ะ ไม่ใช่วันหยุด ก็เลยแบบว่าไม่มีผู้คนพลุกพล่านมาก ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะเวลาเนมไปเที่ยวเนมไม่ชอบคนเยอะๆค่ะ ชอบคนแบบว่าน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปก็คือแบบว่าไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูป ไม่ต้องแบบว่าคอยต่อคิวกันถ่ายรูปตรงมุมสวยๆ เดินเที่ยวแบบชิลๆเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะทุกคน มาเดินรับลมชมวิวบริเวณริมชายหาดไปพร้อมๆกับเนมค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน ความสุขของคนชอบเที่ยวสไตล์เนมพาเที่ยว เวลาเจอวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ก็ไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากทุกคนค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมสวยๆของริมหาดหัวหินนะคะ พาทุกคนชมทะเลแล้ว ก็พาทุกคนมาชมบนชายหาดบ้างนะคะ สวยงามไม่แพ้กันค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนจะไปเที่ยวทะเลใกล้ๆกรุงเทพ เนมก็ขอแนะนำหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ